นางรำห่อ
เอายาดมยามงนางหม่องมานะครับ เมื่อกี้นะครับท่านนายกของแกนะครับ ท่านได้มาร่วมสนุก แล้วก็ทีมงานนะครับ
นางรำร้อนค่ะ
ได้มาร่วมสนุกกับชอ39พาเพลินวันนี้นะครับชาวอำเภอพระยืน ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ ได้เสียสละเวลาเดินทางมาและแวะชม แวะเยี่ยมนะครับความสนุกสนานที่เราได้มอบให้นะครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องดู สังขารนางรำด้วย อาช่วงนี้เป็นจังหวะแซมบ้า สุดปูชา
เป็นล่มครับนางลำ
บูชาปรารถนาเจ้าจัง ต้องผิดหวังวิมานพังแล้วแก้วจ้าเหมือนเขาเอามีดเข้ามากรีดอุรา ต้องใช้เงินตรา ซื้อเจ้าฟ้า คนจน ต้น เรียกก็มา โยกเอ้ยชะตาพาให้ข้าเข้ากรมโอ้ข้าระทมผู้แพ้จำเลย แม่ธรณีโปรดจงชี้โชคช่วย แม่ไม่ช่วยจะมวยเพราะขาดพูดเลยแม่พระคงคาส่งสัตว์ข้าด้วยเอ้ยหลั่งไหลเรือเอ่ยโอ้น้ำตา พี่รอคอยเฝ้าใจลอยคง ต้องสะอื่นรักไปชื่นเหินห่างใจหายแม้เจ้าย้อนมาส่งสารข้าด้วยได้ข้ามอบรักให้แต่น้องนางเดียว แม่ธรณีโปรดจงชี้โชคช่วย แม่ไม่ช่วยจะมวยเพราะขาดพูดเชยแม่พระคงคาส่งสัตว์ข้าด้วยเอ้ยหลั่งไหลเรือเอ่ยโอ้น้ำตา ข้ารอคอยเฝ้าใจรอยคง ต้องสะอื่นรักไม่คืนเดินห่างจางหายแม้เจ้าย้อนมาส่งต่างข้าด้วยใจ มามอบรักให้แก่น้องนางเดียว ตรงนี้สนุกไปแล้วครับไข่มดแดงครับ ลำวงอีกหน่อยนะครับลำวงอีกรอบครับ นางรำค่อยพักนะครับ
ครับผม
แย่ไข่มดแดงสักเพลงนะครับ
ไข่มดแดง แนวกินอีสานครับผม เอาอยู่อย่าฟาว โอ้ยหนอ
ตายคีย์บอร์ดหลุด เอาอยู่
เต้นบ่เมื่อย
ให้เศร้ามีแห้งซะก่อนเอาอยู่
บ่เมื่อยบ่คุณครูเจ้าดิ
นี่ครับ ไข่มดแดงครับพร้อมครับ
ขออนุญาตมือกลอง คนมา ฮะ
คนมือกลองปวดหำ
เนี่ย
โอ้ยนั่งโดนเนาะ คอยยืนโดนคอยกับใส่ลูกหำ
คุณบูชาครับเจ้าละ
แย่ไข่มดแดงพ่อแม่พี่น้องเร็ว มากินไข่มดแดงน้ำกันครับของแซ่บที่สานเนาะ
ยามมาแรงแต่ละแหง มีแนวกับไม่มีแนวกินอีกก็ สั่งมาได้แปลมาละแนวมอง จับเกียรติน้องแค่นี้ไป หัวไป เที่ยวขึ้นไปบนตัวแดงเดินไป บนต้นไม้กำลังมีไข่ในรัง ไม่มีไข่มันหล่นลงทางบางทีในรังอาจมีแม่พึ่งมา ขึ้นก็ ว่าไปยังไปยังไปหาแง่ไข่มดแดง
แม่นบ่ล่ะ
ขึ้นก็ ปี
ไปอย่างโอ้ยหนอ
ไปหาแง่มดแดง มดแดงที่พวกตัวตกต้นไม้จนขา มาแต่ตาข้างต้นแดงมันกัดเลยเลี้ยวใจเอามือปัด
ต้องในหัวอยู่ไว้ไว้ตัวมันปล่อยไปเป็นไทย ไป สุดยอดอาหารอีสานคือไข่มดแดงมาเปลี่ยนสูตรแล้วครับน้ำแกงหมกไฟใบตองแต่พอดี มดตัวน้อยๆเอาไข่โขงรีรี มันเป็นของดีมันแซ่บดีไข่มดแดง ก็ ว่า
ไปหาแย่ไข่มดแด
เอาไปยังเอาไปยังล่ะ
ง ก็ ว่า ไปหาแง่ไข่มดแดงของแซ่บบ้านเฮาไข่มดแดงผู้เฒ่ากะมักเด็กน้อยกะมัก สู้บ่ได้เลย เมียผมแพ้ไข่มดแดง ก็ ว่า ไปหาแง่ไข่มดแดง ก็ ว่า ไปหาแง่ไข่มดแดง ก็ ว่า ไปหาแง่ไข่มดแดงของแซ่บบ้านเฮาไข่มดแดง
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม ช่วงต่อไปครับมี ท่าน ผู้ใหญ่ขอมาครับลำแคนครับจัดให้100 บาทลำแคนครับ
ท่านผู้ใหญ่ท่านขอมาขอเป็นจังหวะลำแคน
เดี๋ยวเด้อเมื่อกองไปยังระบาดเนี่ยปวดเหี่ยว
มือกลอง
ขออนุญาตครับสักครู่ครับ
มือกลองปวดเยี่ยว
มือกองปวดเหี่ยวครับพี่มาดาม
เมื่อกองหางหลวง
รอสักครู่นะครับ ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ นะครับเสียสละเวลา ยืนเบิ้งยืนแย่งนะครับความม่วนความซื่นของพี่น้องชาวอำเภอเป็นสีของเรา ติดต่องานได้เด้อครับเด้อเพราะว่าจะเป็นกองเงา นะครับ สำหรับกองเงาช่อสามเก้าเฮานะครับเรียนไกลสุดนะพลครับ เพชรบูรณ์กาฬสินธุ์ไปมาแล้วนะครับ นักดนตรีชุดนี้นะครับมีเบสมีอิเล็กโทน มีกลอง นะครับมีหลายๆอย่างนะครับเป็นกลองยาวประยุกต์สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นลำวงช่อสามเก้าผ้าเพื่อน นะครับ ทางบ้านชาติของเราก็มีอยู่ สอง นะครับสองดนตรีนะครับที่จะให้ความบันเทิง กลองยาวนะครับก็จะเป็นงานบวช งานแต่ง งานแก้บนแก้ลางนะครับไปได้หมดนะครับผม
ขอเบอร์โทรให้
สำหรับเบอร์โทรนะครับ 0836646574 นะครับ
อีกครั้งหนึ่ง
0836646574 เบอร์พ่อผู้ใหญ่โอไทย 065-096-8095 อันนี้เบอร์กับผมเด้อคุณยายลงสงขลานะครับ
คุยในวงเราเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่มา เสียสละเวลา
อาบังชาครับผม
ก็
สภาพนั่งล่ำครับ
อนุรักษ์ไว้ทึ่งของยาว
นั่งล่ำจักสิรอดบ่รอด
ทึ่งรำวงครับอนุรักษ์ไว้
เย้
บ่แพงหรอกครับบ่แพงหรอกครับมาคุยกัน
ว่างเลยก่อน
ว่าไปเยี่ยวโดนกันเลยเนาะ
ตีกองเงี้ยว
ไม่อยากตีความเป็น
เอาเพิ่นหัวกันยางไปหอดห้องน้ำพุ่นอ่ะ ห้องน้ำมันเสีย5 บาทเพิ่นได้ว่ามันเหี่ยว
ลำแคนนะครับลำแคน
ครับมาผมมาเสียเงินดอกมองมืดอยู่ตอนเที่ยงวันนี้ก็สวยครับ
เอา ผมก็ว่าไปหาเหี่ยวห้องน้ำมาได้มันเหี่ยวรอเสานี่ท่าน เอ้า ลำแค้นนะลำแค้น
โอ้น้ำล้นใส่หัวพอนอปูซะนอนะนอ จังหวะลำแคน ขอบคุณครับขอบคุณมาเลยน้ำใจนะครับจากท่านผู้มีเกียรติผู้ชมทุกท่าน มาครับมาม่วนด้วยกันพี่น้องเอ้ย เอาฮันนี่ผมข้างเขาข้างปัญญากับกันกับผู้เก่าผู้เบาเจ้าเอากันพากันยิ้มเติมพากันเต้นอยู่หน้าเวทีผู้เดียวคือสาวลำซิ่ง ตั้งบวกตั้งหันใส่กับโปงบักต้นดีลำโพนเชิญชวนเชิญชวนว่าไปก็แล้วเป็นรับต้องผักผ่อนผักผ่อน เอาอันนี้ หมอลำก่อนหมอลำซิ่งจะเกิดนี่มาโดนแล้วทำแนวลำกับลำโพงลำหนึ่งสู่ลำหนึ่งขอขอ คนบ้านใดไปหาจ้านั่นตั้งอยากม่วนอยากซอยที่สาวน้อยคือสาวลำซิ่งเกิดที่คือสาวไต่ตอนไต่ตอนไต่ตอนเด้อนางเดือเด้อนางเดือเด้อเด้อนางเดือ ขอบคุณครับ เอารักกับพี่ดีแน่นะครับรักกับพี่ดีแน่
อ่ะ เดี๋ยวนี้เวลาเท่าไหร่แล้วดูนาฬิกาหน่อยดิ
จะม่วงแล้วล่ะ เออเสียเอาอยู่
ยังไม่2 ทุ่ม จะ
นาดี
ผู้ใดบ้านญาติไม่มีสันนะ
รักกับพี่ดีแน่นะครับ อ้าวสวดสวดเร็ว นาดีๆต้องใช้คนปลูกมันดีถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นา เก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคายังรับเวลาให้นาดี ร้องได้ร้องช่วยกันนะครับ ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยอดใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะพอดี แต่หัวโกยโกยดีมันจะนั่นฉันดีเปรียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองได้คุยเป็นพันคนเหมือนข้าวพันผสมโกนกันข้าวจากตาไอ้พี่เป็นข้าวเป็นข้าวเป็นน้ำผลิตผลเกิดผลจำหน่ายเป็นผลเมื่อดี เอายาวไป ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยอดใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะดี ถ้าบัวมีมือก็ยินดูยินดี เพื่อแข่งขันกันดี เสียบด้วยดอกกัญชา ตัวพี่เองใช่คนที่ทำลง เมื่อเข้ามาก็สมลงกับข้าวมา ไอ้ที่ ข้าวข้าว ว่าจะหมดเกินมา ได้หมด รักเรา ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ